มากระ
อ้าวไผเอาออกให้นี่
เฮานี่แหละ
เอาออกมายังอันนี้
ออก
หือ อ๋อมั่งหมดเลย ไผมั่ง
หอยบุญทวีมา
โอ้ยว่าแต่มั่งไร เอาไปแป้งอยู่ห้านที่หำ เอ้ยไผบอกให้มันจะมั่ง
ดู บุญทวีมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไอ้บอกว่าอย่าเพิ่งมั่งอย่าเพิ่งมั่ง มั่งมากก็ได้สิเฮ็ดหยังเป็นนี่นะเฮ็ดเป็นอยู่บ่ บ่ห้าม
บูน้ำบุญทวีเลย
แน่มั่งมาเฮ็ดบ่เป็นคือเก่าแล้วน็อตเสียหมด อืมพี่น้องเอ้ยใช้บ่มันแตก
ก็หา
มั่งหามั่งห้ามเลย รถซื้อให้ยังบ่ฮอด สองเดือนซ้ำมั่งมุนไปเลย โตนี่เนาะ อ่ามั่งออกมายังอีกแหละ
เอาเขาได้เลยตัวนี้จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบอีกแล้ว
ง่ายๆได้ อ่ะพี่จะขอให้เจ้าเบิ่งเด้อ
เจ็บหัวนำหมดเจ้าเด้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
นี่ มัน
เฮ็ด เฮ็ด
อื้อหือ
เรียบร้อย
บ่เต็ม นี่ในเดียว
เออยอมไหมนี่บอกวิธีคนยอมไหมยอมไหม
ไป
ไปโอเคแล้ว ใช้หดใบอีกบาดนี่ หดขาคดแหน่ลีเนาะกกม่วงนี่เนาะ ไปโอเค เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งงานการ อ่าทางพ่อสร้างเพิ่นกำลังโบกหรือว่าสาบนั่นเองพี่น้องเอ้ยเนาะ ยับ เยื่อนเคลื่อนย้ายมาเบื้องหลังเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเบื้องหลังเฮือนอ่าน้องสายฟ้าเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ใกล้และใกล้จะฮอดอ่า มื้อที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ็บคอแล้วบ่นิ้วก็ได้เนาะ จนขี้คร้านฮอดเว้าพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวเป็น อืมเอ้าทางบัตต้าก็สิกลับแล้วบ่นะ เชื่อออกแล้วเจ้ากะ ทีมเขาอยู่ผู้เดียวอีกแล้ว เอาแล้ว โดยโดยโดย ซอยผู้สาวบ่หามโดยโดยโดยเอาเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวตามเมื่ออืมพี่น้องเอ้ยพากันเมื่อป้าบานิวเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเหลือแต่บานิวผู้เดียวอีกแล้วบัดนี้บาลีก็จักยามได้มา
วันนี้ยังบุรี
โดยจักยามได้แล้วสิมาบาลีก็ได้อืมเวลาบ่ค่อยตรงกันบานิวบาลีก็ได้พี่น้องเอ้ยทางบาลีเพิ่นเข้าไปแวะนาแพกทางบานิวเราบ่ได้เข้าไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละจังสิเข้าไปเยี่ยมไปยามทางพี่น้องนาแพกก่อนนะพี่น้องเนาะเออแต่มื้อนี้มาเยี่ยมน้องสายฟ้าก่อนนะพี่น้องเนาะอ่ามาเบิ่งเวียกเบิ่งงานเบิ่งการอ่าของพ่อสร้างเพิ่นเดินก่อนพี่น้องเอ้ยฮอดขั้นใดแหละอืมบ่าวพัดใจก็ไปแหละพี่น้องเอ้ยพวกอืมงามงามงามพี่น้องเอ้ยกำลังจับเหลี่ยมอยู่ตอนนี้ก็ได้เออมื้อนี้ย่านได้แต่พานี่แหละพี่น้องเอ้ยพาเบื้องนี้พาเบื้องนี้ยังเป็นมืออื่นมืออื่นมือฮื้อมือตึงหนึ่งสองหนึ่งสองสามประมาณอีกสี่มื้อไปบัดนี้คิดว่าน่าจะแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าบ่ได้คาดเคลื่อนพอสร้างบ่พักเวียกเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้กะเบิ่งนี่ก็ประมาณสี่มื้อนี่แหละเพราะว่ามื้อละพาเด้พี่น้องมื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อนี่ไล่ทีมให้เป็นสี่มื้อเลยพี่น้องเพื่อเก็บรายละเอียดเนาะอ่าอ่าพี่น้องเอ้ยอ่าต่อไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งมุมใกล้ๆนะพี่น้องเนาะอ่าก็ปูนโบกหรือว่าปูนสาบพี่น้องเอ้ยสายฟ้าเห็นยังอะนะมาหาบ่าวนี่มาสายฟ้ามาพี่สายฟ้าเห็นยังอะนะปลูกหมักแตงเอาอย่าไปยิงใช่ไหมเพิ่นกว่าน่ะสบายดีเด้อหาม
สวัสดีปะลุง
โดยมาสบายดีใกล้ๆนี่กว่า <laughs> อืม
สวัสดีปะลุง
อีหยังแหละนี่ฮะ
นี่สิลิ
เนี่ยสีดยังแหละนี่ฮะน้ำยัง
น้ำดื่ม
น้ำเริ่มสีดได้สีดแบบนี้
โมเมนนะ ได้
นี่
และมันเที่ยวไกลหัวภาษาเขา
ฮอดบ่หาม
เหาะนี่แหละตัวเม็ดน้ำนะ
นี่บ่
เลย
อืมเอามาไปแล้วจังนี้เออเมื่อแล้วบ่ตาก็ได้พี่น้องเอ้ยมุนทวีได้หาม
อย่าไปหลีที่เขาก็บอก
ไปลิ้นแหละเอาแล้วหมอนี่ไปลิ้นกับจั่วมาแล้วมาเลยไปต่ออีกใส่เบิ่งไปหาเบิ่งเบิ่งบรรยากาศอ่าตะเวนกำลังตกดินพี่น้องเอ้ยเนาะอู้ยโห
ใช่ไหม อยู่ห้องห้องนะปวดเนี่ยคือสี่ชั่วโมง
ปอ พี่น้องเอ้ยเป็นโงนเป็นโงนอยู่
ลมบ่มีเลยมื้อนี้เงียบเปิดไปมาบ่มี
อืม ไผขนมให้นี่
บ่ซ่า
โอ้ตาแซ่บแท้ขนมมันนี่ อืม มื้อนี้จื้ออยู่บ่มีไผมาหาเนี่ย
กินหมดแต่ หาเจอ
มีไผเนี่ย
มี มีบ่
ใช้ปิ้นหน้ามา
มีปลาไชแล้วก็มี บ่บุญ
โดย
แล้วก็บ่ตูน
โดย
บ่ตูนแล้วก็บ่ยาวแล้วก็แมว ลุงเฮิม
โดย
ลุงเฮิมแล้วก็บ่ต้าบ่เวียด
โดย
อาปลาไซแล้วก็เจ้า
บ่อืมโดยโดยปะไปเลาะเบิ่งปะ
เลย
เออคือว่าได้ยินว่ารถถีบเป็นยางห้าม บ่
อีกละ พามากระ
อ้าวไผเอาออกให้นี่
เฮานี่แหละ
เอาออกมายังอันนี้
ออก
หึ อ๋อม้างหมดเลย ไผม้าง
หอยบุญทวีมา
โอ้ยว่าแต่ม้างหลาย เอาไปแป้งอยู่ห้านที่หำ เอ้ยไผบอกให้มันจะม้าง
บุญทวีมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไอ้บอกว่าอย่าเพิ่งม้างอย่าเพิ่งม้าง ม้างมากก็ได้สิเฮ็ดหยังเป็นนี่นะเฮ็ดเป็นอยู่บ่ บ่ห้าม
บูน้ำบุญทวีเลย
แน่ม้างมาเฮ็ดบ่เป็นคือเก่าแล้วน็อตเสียหมด อืมพี่น้องเอ้ยใช้บ่มันแตก
ก็หาบ่เห็นเป็นปอกนี้นี่หน่อยนะ คันสูบลมมือให้ใครเนี่ย หาบ่เห็นมันเป็นปอกนี่หน่อย
อืมเห็นบ่ม้างมาหมุนหมดเห็นบ่นี่ ขดหมดนะ เอ้ยม้างแล้วประกอบเป็นบ่ล่ะบาดนี้ หึ ขี่ได้ได้ขี่มันหัวมันสองตีน
จับคนกิน
ม้างหมุนไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
บ่เห็น
อันนี้ก็รุดม้างอีกอันนี้ก็ อ้าวตุ๊พี่น้องเอ้ย ม้างหาม้างห้ามเลย รถชื่อให้ยังบ่ฮอด สองเดือนซ้ำม้างหมุนไปเลย โตนี่เนาะ หาม้างออกมายังอีกแหละ
เอาเขาได้เลยตัวนี้จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบอีกแล้ว
ง่ายๆได้ เอาพี่จะขอให้เจ้าเบิ่งเด้อ
เจ็บหัวนำหมดเจ้าเด้
ง่ายๆนึงเอาตัวนี้เข้า เอามือบีบที่คอนี่ ใช้แห้งนิดเดียวนะก็เข้าได้ ฮะ
ใครบอ กให้มั่ง
บุญทวี
บุญทวี
บุญทวีมาพามาก่อน
เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยเนาะ
คงกงเลย
บุญทวีลื้อรถสายฟ้าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
ใส่ตีนเล็กเลย
อย่าไปหาเห็ดได้ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าในใดบาทนี่ ไปไปหามขึ้นรถอ้ายโพ
มีตีน
อ้ายจึงเมื่อแป้งให้ ไปจ้างสร้างแป้ง
เอาเข่าบ่ได้
เอาไปแล้วจังหามก็ได้ป้านี่แล้วป้าไปเบิ่งอัน
ปะ
บุญทวีอยู่ใส่บ่บ่เห็นบ่หาม
โอ้ ห้องเพิ่นก็บ่เห็น
บ่ไปมาเบิ่งดู ไปอีกแล้วไปจัก
ยูทูบก็บ่เห็น
บุญทวี ใช่คือแน่นแฮม คือแน่นแฮม ใครมึงดูเออ หลอกไปจัก
แม่เด้อ
ห้องหลอกบ่หาม
เจ็บไหม
ไปใช้บัตรนี่
โอ้บ่ใครห้องก็บ่ใคร โอ้ย
ไพ่น่ะ
บ่ได้มีเพิ่นนอน
เออ ล็อกห้องอีกเออ อืมเออ อืม เฮ็ดยังหาม
นอน
นอน
ฉันบ่หาบ่เห็น
อ้ายจะล็อกเมียนนี่
ใครยังใคร
ฮะ
ใครในใครปกติ
ใครให้ขนมนี่
อันนี้ของบบุญอะไร
อืม บ่บุญให้
โดย
ซีมหน่อยเด้อ
โดย
แซ่บอยู่บ่
กินช็อกโกแลต
อืมแซ่บแซ่บ
แมวแมว
เฮ้ยแมวก็ได้เอ้า
กินเลย มันเถื่อก็บอกกิน เห็นบ่
กินยังก็กินน้ำแมว เอาให้แล้วบ่กินเห็นบ่ อ้าวงัวงัวหามมันกินนั่นกกไม้ไว้เลยฮะแล่นแล่นแล่น
นะคะ
อืม
เจอปฏินัก
จัดการมัน ฮึบ ฮึบ ฮึบ
นี่ มัน
เฮ็ด เฮ็ด
อือฮึ
เรียบร้อยไม่ได้บาท
อือฮึ
อืม
สิว
จัดการมัน ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย มันกินหมดผู้พี่น้องเอ้ย ยอดหมากอัน ยอดอันนั้น ยอดกระเจี๊ยบยอดหยังมันกินหมดผู้ เออ หมดเลยพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ปลายมันเลยมันกินบ่ถึงนี่ ชาติว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้ในต้นม่วงเขายังเห็นหัวไว้
อืมใครแต่กกม่วงมันเข้าบ่ถึงเนาะมาเบิ่งมึงลูกกกม่วงนี่ เอาขี้ควายมาใส่หรือบ่หำ
ยัง หมูแถวนี้บ่มีขี้ควายมีแต่ขี้งัว
อืมเอาขี้งัวเลยมาใส่ พอสิไข่จะก็โอ้ยหำเอ้ย โห
งัวมันกิน
งัวมันกินหมดแหละโห แห้งอึ้งตึง <sighs> เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ไป มีตัดนี่เบิ่นใช้ได้ไปยังหำ
เออใช่ได้ดูดิ
อืมเอาไปเมียนไป
เจ้าก็บอกเอา ฮะ ที่เราบ่มีใช่อะไรมันตัดนี่มันบ่เข้า
มันบ่ได้บ่
ฮะ มันได้แต่มันบ่เข้า
ลองตัดเบิ่งดู
ตัดตัวนี้เด้อ ว้าวง่อยทักบ่เลย เห็นบ่
หักหมดพี่น้องเอ้ยดอกกระเจี๊ยบเป็นตาเสียดายต้มกินนี่แซ่บเด้นี่
แน่
เข้าเซยบ่
หน่อย
ลองไหม อืม ไปโฮดพักไปโฮด
เด้อจะจับจะจับเข่งๆเด้อ จะจับเด้อ
อืมโฮดพักไป
เขาพวก เลย ไป
นี่นี่นี่โทรมันนี่ อ่ะ ผักกับเคี้ยวอึมซึมอยู่พี่น้องเอ้ย
พักเขาบอกพักงามกว่าเก่า
งามกว่าเก่าเนาะ
โดย
ไป
พี่พี่พี่
พอแล้วบอกแก้กระยาทั้งลุ่มนะ
แกเราไปทำงานมันของ มันเขาสบายไป
ว้าวคือชวนเพิ่นใหญ่ได้เพิ่นเปิดบังกว้างนึง
เขาสบาย เขาสบาย
ตั้งลงพื้นดีๆมันสิเหี่ยนะมันแตกได้ จอดก้าวเลยเป็นอย่างว่าหำมีแต่รุดด้วย
ที่ก็เอาตัวหนาเฮานี่
จอดบ่
จอดก็จอด
เออ
มา
มันมักรุดนะ มาจับเมียนมาอาชีจอดให้มา อาจับกล้องนี่ จับดีๆเด้อ จับงาม
เห็นผู้สาวนำได้
ๆอืมอันนี้แน่นเลยบ่หำ
แน่แน่
โอ้ยังบ่แน่นยังค้อนอยู่
อ๋อ ยันแต่ไม่ชุกเราเห็ดยันไม่ชุกยันไม่ชุกเราเห็ดเพจัก เขาก็บ่ฮู้ค่ะ
ให้จับดีๆกว่านะ
เห็นเจ้านำได้ เห็นเห็นไม่ชุกกับผู้สาวเห็นนั่นเฮือน
บ่
เห็นเฮือนเบิดลังเลย กล่องมันอยู่ใหญ่เนี่ยเห็นเฮือนเบิดลังเลย
เห็นใช่บ่
เลย
มันหมักรุดโพดพี่น้องเลย จอดไว้เลยซะ
เห็นรถใหญ่ใกล้นำ เออเห็นจ้ะ
นี่บ่หามชัดนี่บ่
เลยเฮ็ดตรงนั้นมันแหน่แน่ได้
แน่นแล้ว เมื่อยเว้ย
เพราะว่าตัดทองอีน่ะมันนี่มันสูงโพด มันสูงแล้วมันบ่อยากถึงปานใด
มันสูงบ่
เลย
นี่บ่
มาพี่สิบอก เนี่ยมันหยังเอาซะ
เอาไปแล้วยังตัดก็ได้
ตัดลงซ้ำนี่
ไปแล้วยังตัดไปเลยยังตัด
ซ้ำนี่พอดี
โอเค จับกล้องงาม
จังพอดีเฮา
อึบอึบอึบ ไปใส่ผ้าฮด ไป อ้าวโยมอีกบ่มันบ่เต็มบ่ซั่นน่ะ
เลย
พอ ไป ฮึบ อ้ายก็นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตื่นแล้วเด้
ใช้
คือเห็นเมื่อกี้อย่างเขาของน้ำ
ย่างเข้าห้องน้ำบ่
บ่เต็ม นี่ในเดียว
เออโยมไหม โยมไหมโยมไหม
นี่น่ะได้ครึ่ง ได้ครึ่งนานแล้ว
อืม ตาลงลุ่มหาม ฮึบ ไผมาไผก็เมื่อป้ามันเลยเนาะหามเนาะ
เลย
<laughs> ได้แล้วมันแน่นแล้ว อ้าว
เมื่อยแน่ๆนะ
เมื่อยนิดหน่อยหนึ่ง
มันสูงแต่มันเมื่อย
บ่ เดี๋ยวจังเลื่อยอยู่ใช่หำ
เลื่อยอยู่ห้องเขาบ่ได้
เออไปแล้วจังตัดซะ
มันต้องตัดลงสนี้มันจะบุรีครับ
โดย เออเดี๋ยวจังหน่อยจังตัดใหม่
อันนี้สูงโพด
สูงพุ่นเนาะ เช็ด เช็ด เมื่อยนะมื้อนี้ไอ้เบิ่งนี่ ไม่ชนให้มาพอพอ พอพอหำ ไปสิไปหดให้นอนพัก
ป้า
ปึ๊บ
ว้า
อายังหาม
ป้าแล้วเลย
อ้าวยากพี่ช่างหดผัก ให้ชดคือโตนะ ไปเรียบร้อย
ยัง
กงม่วงเออเอาเอาเอาอีกซะ
ยัง
เออเอา อืม ไปพอแล้วกงม่วงบ่ต้องเอาหลายไปหามา หาหดคู่มืออยู่
หดได้ยันนอกได้ ป้าเป็นคนเป่า
ไป
มาอีกปิดสวนผักเลย
แมวก็ตั้งอยากหยอกพู้น
นี่บนทวี
บักง่าย <laughs> นั่งเล่นโทรศัพท์ นี่บ่วิธีหดมะม่วง
ไป
ไปโอเคแล้ว ใช้หดใบอีกบาดนี่ หดขาหดแหน่ลีเนาะกกม่วงนี่เนาะ ไปโอเค มา ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไว้บัดนี้ไว้ล่ำลาพ่อแม่พี่น้อง ไปทุกคู่ทุกคนบัดนี้มาพี่ เออนี่ยืนมุมเฮือนนี่ร่อนมาพี่ปับปับไปปุ๊บปะ
ไป
นี่ มา ปึ๊บหมุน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 เออ นบมือ
<laughs> ลืมละ
ลืมแหละ อยู่ดีมีแห้งได้อพ่อแม่พี่น้องมาทุกคู่ทุกคน
อยู่ดี อยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อแม่น้อง เพื่อสุขทุกคน
โดยมื้อหน้า
ความเจ็บอย่าได้
โดย
มื้อหน้ามาเบิ่ง
<laughs> ลืมแหละ
ลืมเลยละ
มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อ
มื้อหน้ามาพบกันใหม่เด้อ
สบายดีบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย
โดย
สบายดี